การตรวจคัดกรองธาลัสซีเมียในตัวอ่อนเนี่ยมันมีหลายเทคนิค แต่ว่าเทคนิคที่เขาเอาทั้งครอบครัวมาตรวจเนี่ยมันเป็นวิธีที่มีความถูกต้องแม่นยำสูง พูดง่ายสร้างความปลอดภัยในตัวอ่อนที่จะเกิดมาเป็นเด็กอะค่ะได้มากที่สุด ก่อนที่เขาจะลงสู่กระบวนการตัวอ่อนเนี่ยการเช็คเลือดทั้งพ่อแม่เอง จะช่วยหาตำแหน่งโรคตำแหน่งยีนที่ผิดปกติบนโครโมโซมของแต่ละบ้านน่ะได้ชัดเจนนะสมมติคุณสามีเป็นพาหะแล้วคุณพ่อเป็นได้คุณพ่อมาฝั่งภรรยาเป็นพาหะได้คนที่เป็นโรคในแต่ละบ้านมาค่ะจะยิ่งได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเปอร์เซ็นต์ที่จะลงไปตรวจที่ตัวอ่อนต้องแม่นยำจะยิ่งสูงขึ้นก่อนลงไปทำกระบวนการที่ตัวอ่อนนะเขาต้องเอาเลือดพ่อแม่แล้วก็ทางบ้านมาตรวจหาตำแหน่งที่ผิดปกติเขาเรียกทำเครื่องมือหรือภาษาแพทย์เรียกตัวจับนั่นเองทำตัวจับจากโครโมโซมของครอบครัวเนี่ยลงไปจับที่ตัวอ่อนถ้ายิ่งได้ข้อมูลของครอบครัวเยอะๆมันจะยิ่งแม่นยำมากขึ้นถ้าได้แค่เฉพาะของพ่อแม่เองเนี่ยโอกาสที่ความผิดพลาดมันจะไปเกิดที่ตัวอ่อนค่อนข้างสูงเพราะว่า เวลาเราไปตรวจที่ตัวอ่อนยีนที่เราได้จากตัวอ่อนเนี่ยมันเล็กมากคือเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแน่นอนเพราะฉะนั้นยิ่งถ้าได้จำนวนยีนเยอะลงไปจับที่ตัวอ่อนความแม่นยำมันก็จะสูงก่อนที่เราจะลงไปทำที่ตัวอ่อนผลเลือดที่ได้เราก็จะประเมินมาให้ทางครอบครัวว่าความถูกต้องแม่นยำสูงแค่ไหนด้วยโรคทาลัสซีเมียเป็นโรคที่ค่อนข้างจะเจอเยอะอยู่แล้วในเมืองไทยถ้าได้ข้อมูลแค่พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ละบ้านมาไม่ต้องไปถึงปู่ย่าตายายความแม่นยำก็จะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นและผลที่ออกมาก็จะค่อนข้างชัวร์สมมุติว่าถ้าได้มาแค่บ้านเดียวแล้วความแม่นยำมันลดลงเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับครอบครัวแล้วว่าจะรับได้แค่ไหนแต่ถ้าสมมติว่าได้ความแม่นยำน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปอีกคือน้อยกว่าครึ่งโอกาสที่ออกมาความถูกต้องแม่นยำน้อยทำให้ลงไปตรวจที่ตัวอ่อนพอมันไม่แม่นยำมันเหมือนทำไปไม่ค่อยได้อะไรเวลาเราจะทำเราก็ควรจะหวังผลที่ดีที่สุดในตัวอ่อนมากกว่าที่จะปล่อยปละละเลยหรือว่าเอาไม่ต้องครบก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาหมอแนะนำวิธีการตรวจวิธีรักษาให้กับคนไข้อยากจะให้มันมีประสิทธิภาพสูงที่สุดให้ผลตอบแทนไปยังคนไข้ได้ดีที่สุดตรงนี้ต้องยอมรับว่าค่อนข้างจะมีค่าใช้จ่ายเพราะว่าเทคนิควิธีการทำค่อนข้างจะยากพอสมควรแต่ว่าเคสที่หมอทำในกลุ่มทาลัสซีเมียที่ผ่านไปก็ได้ลูกกันไปปกติดีแล้วก็ happy กันไปไปแบบทุกบ้านเลยก็อยากจะให้ได้ผลออกมาที่ดีที่สุดอะนะคะ